สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโครงการวัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจการป้องกัน วันนี้นะคะ พวกเราจะมาสรุปโครงการที่เราได้ไปทำมานะคะ ให้ทุกคนได้ฟังไปฟังกันเลยค่ะ
หลักการและเหตุผล เนื่องจากในสังคมไทยในปัจจุบันนี้ ปัญหาเรื่องเด็กท้องไม่พร้อม หรือการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรมีอัตราสูง เพราะการคบเพื่อนต่างเพศ ผลที่เกิดขึ้นจากการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เกิดขึ้นส่วนใหญ่มีผลต่อฝ่ายหญิง ซึ่งอาจเกิดการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ได้ จากปัญหาดังกล่าวข้างต้นจะเห็นได้ว่า ปัญหาเรื่องท้องไม่พร้อม ส่งผลเสีย และส่งผลกระทบเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในวัยเรียน ดังนั้นทางคณะผู้จัดทำจึงสนใจศึกษาเรื่องโครงการวัยรุ่นยุคใหม่ ใส่ใจการป้องกัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และก็ความเข้าใจในการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร โดยทางคณะผู้จัดทำมีรูปแบบการนำเสนอถึงวิธีการป้องกันผ่านทางออนไลน์ โดยทางเราจะจัดทำคลิปวิดีโอให้ความรู้และเผยแพร่บนทาง YouTube ด้วยค่ะ
ในด้านของวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร สอง เพื่อเสนอแนวทางในการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรค่ะ
กลุ่มเป้าหมายบุคคลทั่วไปไม่จำกัดอายุจำนวน สี่สิบ คน ขอบเขตด้านพื้นที่ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ด้านระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ค่ะ
ต่อไปนะคะ ขั้นตอนในการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมปรึกษาหารือ เสนอความคิดเห็นและคัดเลือกเรื่องที่จะทำโครงการ สอง นำโครงร่างของโครงการเสนออาจารย์และขอคำแนะนำ สาม แบ่งหน้าที่ของสมาชิกในกลุ่ม และหาข้อมูลในการดำเนินงาน สี่ รวบรวมข้อมูลที่ได้จากการศึกษาค้นคว้า แล้วนำมาวิเคราะห์ และเลือกส่วนที่สำคัญค่ะ ห้า เขียนเค้าโครงของโครงการ ระยะเวลาตามที่เห็นในตารางเลยนะคะ ต่อไปค่ะ หก นำเสนอโครงการที่จะทำขึ้น เจ็ด จะทำรายงานและนำเสนอค่ะ ระยะเวลาตามตารางเลยนะคะ ส่วนผู้รับผิดชอบนะคะ สมาชิกในกลุ่มทุกคนจะเป็นผู้รับผิดชอบในโครงการนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของงบประมาณ กลุ่มของพวกเราไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำโครงการแต่ใดๆเลยนะคะ วิธีการประเมินผล หนึ่ง ตัวชี้วัด การบรรลุผลของโครงการ วิธีการวัด เราจะประเมินจากผู้ที่เข้ามาทำแบบสอบถามการประเมินความเสี่ยง ในส่วนของเครื่องมือ เราจะใช้ Google Form ในการประเมินความพึงพอใจค่ะ ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ประเมินความเสี่ยง หนึ่ง ในเรื่องของความเสี่ยงนะคะ คณะผู้จัดทำไม่สามารถพบปะกันได้ โดยตรงเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ จัดทำประชุมออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ที่อำนวยความสะดวก ในด้านของประชุมเพื่อเลี่ยงการรวมกลุ่มและก็สัมผัสกันโดยตรงค่ะ สอง ในเรื่องของความเสี่ยงนะคะ ขาดการมีส่วนร่วมผู้ที่มีความรู้และดำเนินการโดยบุคลากรเพียงไม่กี่คนค่ะ วิธีการป้องกันนะคะ การสืบค้นข้อมูลจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ หรือจากบทความที่มีการวิจัยมาแล้ว และมีข้อมูลอ้างอิงอย่างชัดเจนค่ะ
หัวข้อถัดไปนะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง กลุ่มเป้าหมายได้รับความรู้และความเข้าใจในการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร สอง ได้รับความรู้ถึงแนวทางในการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรค่ะ และนี่นะคะก็คือช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลของกลุ่มของพวกเรานั่นเองค่ะ ซึ่งกลุ่มของพวกเรานะคะก็ได้สร้างเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ ไว้ให้ข้อมูลกับผู้ที่สนใจในโครงการของเรานะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปทำแบบประเมินในท้ายคลิปได้ค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นแบบประเมินความพึงพอใจของเรานะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำการแนบไปกับวิดีโอนะคะ ที่เราจะทำขึ้นนะคะ เพื่อให้ผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ ได้ประเมินความพึงพอใจค่ะ ผลการดำเนินงานนะคะ จากแผนภาพและกราฟนะคะ จะแสดงให้เห็นถึงกลุ่มอายุคนที่ให้ความสนใจในโครงการของเราค่ะ ซึ่งจะอยู่ในอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปี เพศชาย สี่สิบ เพศหญิง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ผู้ที่สามารถเข้าใจในเนื้อหาการควบคุมกำเนิด แล้วก็แนวทางการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์อย่างถูกวิธีนะคะ จะอยู่ในระดับมากที่สุดถึง หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระดับมากนะคะ ยี่สิบแปดจุดเก้า และระดับปานกลางแค่บางส่วนค่ะ สรุปผลของโครงการนะคะ จากแผนภูมินะคะ จะแสดงให้เห็นว่าเนื้อหาแล้วก็กิจกรรมการบรรยายที่พวกเราจะทำขึ้นนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง และเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามาศึกษานะคะ อยู่ในระดับมากที่สุดถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ในระดับมาก ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระดับปานกลางแค่บางส่วนค่ะ
โครงการของเราจะไม่สามารถสำเร็จได้ ถ้าหากขาดสมาชิกคนใดคนหนึ่งไปใน เก้า คน สุดท้ายนี้ ถ้าหากกลุ่มของพวกเราได้ทำอะไรผิดพลาดไป ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ